สวัสดีครับ JSMExpress นะครับ เพจเครื่องมือช่างคัดและเจียนะครับ วันนี้มานำเสนอปืนเป่าลมนะครับ JSM ห้าเก้าสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความแข็งแรงนะครับ ของตัวปืนเป่าลมนะครับ เนี่ยครับ ความแข็งแรงเรามีตัวค้ำนะครับ หักยังไงก็ไม่หักนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดสอบความแรงลมด้วยนะครับผม
จะมาเทียบกับรุ่นท้องตลาดทั่วไปที่กำลังลมเท่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเรามาเริ่มที่รุ่นทั่วไปก่อนนะครับ สังเกตที่กำลังลมที่ระยะเท่ากันนะครับ โอเค อันนี้เป็นของทั่วไปนะครับหกบาร์นะครับผมกำลังลมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม พี เอส ไอ ตัวต่อมาก็คือเราจะมาเทสที่ เจ เอส นะครับ ในกำลังลมที่เท่ากันนะครับสังเกตนะครับ กำลังลม สองร้อยสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ กำลังลมแรงกว่านะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทางเพจของ เจ เอส เอ็ม ได้นะครับผม ขอบคุณครับ